คุยทุกเรื่องบอลกับภาคฟุตบอล ฉูสละครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ชูสละครับผีปล่อยมัวเฮาส์กลางดาวรุ่งเก็บเวลลีกวัน เลตันโอเรียนทีมจากลีกวันยืนยันการคว้าตัวแจ็คมัวเฮาส์กองกลางดาวรุ่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมแบบยืมตัวตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก แข้งทีมชาติไอร์แลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด รายนี้ยังไม่เคยเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงแต่เคยมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมพบกับท็อตแนมสเปอร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มัวเฮาส์ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แต่เพิ่งกลับมาลงสนามได้เมื่อฤดูกาลก่อนหลังจากเจอการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจนต้องพักยาวหนึ่งปีลิชชี่เวลเลนส์กุนซือของเลตันให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์สโมสรว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากเป็นมิดฟิลด์ที่สามารถเปลี่ยนจังหวะเกมได้ผมคิดว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่น่าตื่นเต้นสำหรับเราและเขาเองก็มีศักยภาพสูงมากเช่นกัน ฉูสละครับเล็กซ์แคมหยอดสองล้านปอนด์เซ็นคอร์เนอร์โคดี้จากเลสเตอร์ซิตี้ เล็กซ์แคมยืนยันการคว้าตัวคอร์เนอร์โคดี้กองหลังมากประสบการณ์จากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมด้วยค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ราวๆสองล้านปอนด์แนวรับในวัย สามสิบสอง ปีดีกรีทีมชาติอังกฤษเซ็นสัญญา สอง ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปี ถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณชัดเจนว่าเร็กซ์แคมเอาจริงหลังจากเลื่อนชั้นมาเล่นในลีกรองของอังกฤษเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบสาม ปี พวกเขาเสริมทัพจัดหนักในช่วงซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้เพิ่งทุ่มเงินคว้าตัวทั้งลิเบลาโตคาคาเซ่แบ็กซ้ายจากเอมโปลีและลูอิสโอไบรอันกองกลางจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งทั้งสองรายก็ทำลายสถิติสโมสรมาแล้วแถมตอนนี้ยังมีข่าวว่าพวกเขาพร้อมทุ่มเงินอีก เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อล่าตัวเนธานบรอดเฮดหัวหอกทีมชาติเวลส์ของอิปสวิชทาวน์และยังเล็งคว้าตัวคิฟเฟอร์มัวกองหน้าทีมชาติเวลส์อีกรายจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยโคดี้กล่าวหลังจากเซ็นสัญญาว่าผมดีใจสุดๆเลยวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากจริงๆนะทุกคนได้เห็นสโมสรนี้พัฒนาไปไกลแค่ไหนตลอดช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่มันสุดยอดมากผมอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมและได้เริ่มต้นฤดูกาลใหม่สำหรับโคดี้ผ่านการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นัดเคยเป็นกัปตันให้วูฟตอนที่ทีมจบอันดับเจ็ด สองฤดูกาลติดและพาทีมทะลุถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูโรปาลีกเขายังมีดีกรีทีมชาติอังกฤษมาแล้ว สิบ นัดและเคยติดทีมไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบ รวมถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วย ฉูสละครับหมาป่าเหลืองแดงปิดจ็อบเซนกิลาดี้เสริมเกมรับ ไอเอสโรมาประกาศสัญญาดานิเอเล่กิลาดี้กองหลังของเฮลลัสเวโรนามาเสริมเกมรับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่แล้วโดยแถลงการของสโมสรระบุว่าไอเอสโรมายินดีประกาศสัญญากับดานิเอเล่กิลาดี้มาจากเฮลลัสเวโรนากองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายมาอยู่กับจาโรรอสซี่หลังลงเล่นในเซเรียอามาแล้ว ยี่สิบสี่ เกมเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า หลังก้าวมาจากระดับเยาวชนของฟิออเรนติน่ากิลาดี้ลงเล่นระดับอาชีพกับมันโตวา ซามโดเรีย และเวโรนาดานิเอเล่เป็นตัวแทนทีมชาติอิตาลีในหลายระดับมีส่วนร่วมกับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอิตาลีผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศเขายังมีส่วนกับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่สโลวาเกียเมื่อไม่นานมานี้โดยลงเล่นเคียงข้างกับตอมมาโซบาลดันซี่และนิโคโลปิเซลลี่ของโรม่านักเตะเซ็นสัญญาถึงปี สองพันสามสิบ และจะได้ใส่เสื้อหมายเลข แปดสิบเจ็ด ด้านเซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลที่คาดว่ามีค่าตัวอยู่ที่ สิบ ล้านยูโรกล่าวหลังจากเปิดตัวว่าผมภูมิใจที่ได้มาร่วมสโมสรอย่างโรม่านี่ถือเป็นก้าวย่างสำคัญในอาชีพของผมผมแทบรอที่จะเรียนรู้และมีส่วนร่วมไม่ไหวแล้ว ฉูสละครับมาร์เซยเปิดตัวไปเซาเหลือริมเส้น สามสิบห้า ล้านยูโร โอลิมปิกมาร์เซยประกาศยืนยันการคว้าตัวอีกอร์ไปเซาปีกในวัย ยี่สิบสี่ ปีมาร่วมทีมจากเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมเป็นที่เรียบร้อยโดยไปเซาสัญญา ห้า ปีค่าตัวรวมโบนัสอาจพุ่งแต่หลัก สามสิบห้า ล้านยูโรซึ่งถือเป็นหนึ่งในดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร ดาวเตะชาวบราซิเลียนย้ายมาพร้อมฟอร์มร้อนแรงจากลีกเนเธอร์แลนด์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเขายิงไปถึง สิบแปด ประตูกับอีก สิบเก้า แอสซิสต์ช่วยให้เฟเยนูร์ดคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยและผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เดี๋ยวนี้มาร์เซย์ต้องแย่งชิงตัวกับหลายทีมโดยเฉพาะลีดส์ยูไนเต็ดที่พยายามดึงตัวไปลุยพรีเมียร์ลีกแต่ปาโบลองโกเรียประธานสโมสรเป็นคนลงมาจัดการเจรจาด้วยตัวเองจนสุดท้ายเฟเยนูร์ดยอมปล่อยตัวเพราะนักเตะก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าต้องการย้ายมาร่วมทีม โอ แอม ไปเซากลายเป็นนักเตะใหม่รายที่ห้าในช่วงซัมเมอร์นี้ของมาร์เซย์ต่อจากฟาคุนโดเมดินาอังเคลโกเมส ซีเจ อีแกนไรรี่และปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองสำหรับไปเซาเติบโตจากทีมโคริติบาของบราซิลก่อนย้ายไปเล่นในยุโรปกับเฟเยนูร์ดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมลีกแดนกังหันลม ฉูสละครับทางการเวสต์แฮมเซ็นฟรีคาลัมวิลสันเสริมคมลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดยืนยันการคว้าตัวคอลัมวิลสันมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเซ็นสัญญาหนึ่งปีพร้อมลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ภายใต้การคุมทีมของแกรมพอตเตอร์ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรของกรุงลอนดอนแถลงเซ็นสัญญากับคอลัมวิลสันศูนย์หน้าในวัย สามสิบสาม ปีโดยไม่มีค่าตัวเนื่องจากเขาเป็นฟรีเอเจนต์หลังจากหมดสัญญากับทีมสาลิกาดงผมตื่นเต้นที่ได้ร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างเวสต์แฮมซึ่งมี passion เช่นเดียวกับผมในการทำงานหนักและอุทิศตนผมหวังจะประสบความสำเร็จผมดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์วิลสันเปิดปากผ่านเว็บไซต์ของถิ่นลอนดอนสเตเดียมด้านแกรมพอตเตอร์กุนซือของ The Hammers กล่าวว่าเรายินดีต้อนรับคาลัมสู่ทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเขาเป็นกองหน้าที่มีประสบการณ์และพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกจากการทำงานที่ยอดเยี่ยมและมีสถิติยิงประตูที่วิเศษเขามี character ที่โดดเด่นเช่นกันซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญและเป็นสิ่งที่เรายึดถือเป็นหลักในการสอหานักเตะ ฉูสละครับนิวคาสเซิลคว้าแอรอนแรมสเดลทางการยืมจากเซาแธมป์ตันพ่วงออปชั่นซื้อขาด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดประกาศยืนยันคว้าตัวแอรอนแรมสเดลผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษมาจากเซาแธมป์ตันอย่างเป็นทางการด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดเตรียมลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อเนื่องฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก สวมเสื้อหมายเลข สามสิบสอง หวังเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแนวรับตามคำชื่นชมของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือใหญ่แห่งทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลประกาศยืนยันการคว้าตัวแรมสเดลผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติอังกฤษของเซาแธมป์ตันเข้ามาสู่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คอย่างเป็นทางการด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดได้ในช่วงซัมเมอร์หน้า ในทวารวัย ยี่สิบเจ็ด ปีย้ายจากอาร์เซนอลมาอยู่กับเซาแธมป์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทแต่ไม่สามารถช่วยทีมนักบุญรอดพ้นจากการตกชั้นได้ก่อนที่ซีซั่นหน้าเจ้าตัวจะยังคงอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อแรมสเดลซึ่งจะได้สวมเสื้อหมายเลข สามสิบสอง ให้กับนิวคาสเซิลเผยหลังจากเปิดตัวว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้มาอยู่ที่นี่ผมชอบมาที่นี่เสมอผมได้เห็นความคลั่งไคล้และเสียงเชียร์ดังๆจากแฟนบอลผมชอบมาเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คตลอดเวลาด้านเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของสาลิกาดงกล่าวว่าแอรอนเป็นผู้รักษาประตูชั้นยอดที่สามารถเพิ่มคุณภาพและประสบการณ์ระดับนานาชาติให้กับทีมของเราผมรู้ถึงสิ่งที่เขาสามารถนำมาให้เราทั้งในและนอกสนามได้ ฉูสละครับเชลซีคว้าตัวจาเรลฮาโต้แบ็กซ้ายอาแจ็กซ์เซ็นยาว เจ็ด ปีค่าตัวรวม สามสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ เชลซีเปิดตัวจาเรลฮาโต้กองหลังในวัย สิบเก้า ปีมาจากอาแจ็กซ์เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวรวม สามสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์เซ็นสัญญายาว เจ็ด ปีเป็นแข้งหมายรายที่ แปด ของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และดันยอดใช้จ่ายรวมแต่หลัก สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์รองจากลิเวอร์พูลทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกสิงห์ตะลุยครามเชลซีสโมสรแชมป์โลกทีมล่าสุดเสริมทัพคว้านักเตะใหม่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นรายที่ แปด แล้วจากการคว้าตัวฮาโต้โดยมีค่า add-on รวมเป็นเงิน สาม สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ขณะที่พ่อค้าแข้งดัชเป็นอีกราย ที่ลงน้ำหมึกยาว เจ็ด ปีกับทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ตามนโยบายของสโมสรที่เน้นดึงตัวนักเตะอายุน้อย ที่มีค่าแรงก้อนเล็กมาร่วมชายคาผมตื่นเต้นมากและแฮปปี้มากที่ได้มาที่นี่ ผมคิดถึงอนาคตมาก และอยากก้าวไปอีกระดับของอาชีพ เชลซีเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับผม ดังนั้นผมจะมีความสุข ฮาโต้เผยผ่านเว็บไซต์สิงห์บลูส์หลังจากเซ็นสัญญา รายงานเผยว่าทีมแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ดึงตัวฮาโต้มาทำหน้าที่เป็นแบ็กอัพให้กับมาร์คคูคูเรยาแบ็กซ้ายทีมชาติสเปน ซึ่งซีซั่นก่อนต้องลงเล่นเกือบ เจ็ดสิบ นัด ให้กับทั้งต้นสังกัดและแผ่นดินเกิด ขณะเดียวกันฮาโต้ถือเป็นพลพรรคของสิงห์บลูส์รายที่ แปด แล้ว ที่เอนโซมาเรสกาในใหญ่ชาวอิตาเลียน ฉุดมาร่วมงานต่อจากชูอัลเปโดร ราคา หกสิบ ล้านปอนด์ เจมี่กิตเทนส์ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ เลียมดีแลบ สามสิบ ล้านปอนด์ เอสเตวาวิลเลียน ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ ดาริโอ เอสซูโก สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ มาบดูซา สิบสอง ล้านปอนด์ และเคนดรีปาเอส สิบเจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์หลังคว้าฮาโต้มาร่วมทีมส่งผลให้เชลซีใช้เงินเสริมทัพซัมเมอร์นี้เพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เป็นรองลิเวอร์พูลทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เนื่องจากหงแดงทุ่มเงินสัญญานักเตะใหม่มากถึง สองร้อยเก้าสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาท อย่างไรก็ดีสื่อเชื่อว่ามาเลสกายังไม่หยุดช้อปปิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากทีมของเขากำลังพยายามจะดึงซาฟีซิมอนส์ดาวเตะดัชอีกรายมาเสริมทัพจากแอร์แบร์ไรซิก ฉูสารครับสเปอร์ยืมชูเอาปาลินยาจากบาเยิร์นพ่วงออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ท็อตแนมสเปอร์ยืนยันการคว้าตัวชูเอาปาลินยามิดฟิลด์วัย สามสิบ ปีมาจากบาเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัวจนจบซีซั่นพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์แถมแบกรับค่าเหนื่อยเต็มจำนวนกว่า แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ต่อปีการได้ทองท็อตแนมสเปอร์ประกาศยืนยันจัดการคว้าตัวชูเอาปาลินยากองกลางตัวรับชาวโปรตุเกสมาจากบาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยโดยนักเตะย้ายมาเล่นแบบยืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้าปาลินยาในวัย สามสิบ ปีซึ่งย้ายจากฟูแล่มไปเล่นให้กับเสือใต้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ผลงานไม่ค่อยโดดเด่นโดยได้รับโอกาสลงสนามในเกมบุนเดสลีกาเพียง สิบเจ็ด นัดเท่านั้นแถมลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ หก เกมสำหรับตอนนี้ปาลินยาหวนกลับมาสู่ลอนดอนอีกครั้งด้วยการย้ายมาเล่นแบบยืมตัวกับท็อตแนมสเปอร์กับสัญญาจนกระทั่งจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดในราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทหลังจบซีซั่นขณะเดียวกันสกายเยอรมนีรายงานว่าทัพไก่ทองยอมควักกระเป๋าจ่ายเงินค่ายืมตัวจำนวน สี่จุดสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทแถมยอดทีมแชมป์ยูโรปาลีกแห่งนอร์ทลอนดอนพร้อมแบกรับค่าเหนื่อยทั้งหมดของนักเตะซึ่งคาดว่าน่าจะประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือราว สามร้อยแปดสิบสองจุดแปด ล้านบาทต่อซีซั่น หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม